แจกสูตรสโคนแฮมชีส สูตรนี้คือหอมเนยนมสุดๆ เวลากัดโดนแฮมกับชีสคืออร่อยมาก เริ่มจากร่อนแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู เกลือ จากนั้นใส่น้ำตาล คนให้เข้ากัน เนยเราใช้เนยแท้ของ Anchor รสจืด เนยแท้คุณภาพพรีเมียม ผลิตจากน้ำนมคุณภาพจากนิวซีแลนด์ ใส่เนยแล้วสับแป้งให้เข้ากับเนยนะ จนมีลักษณะคล้ายเม็ดทราย ใส่แฮมและชีสลงไปผสมให้เข้ากัน ตามด้วยวิปปิ้งครีม เราใช้ของ Anchor เหมือนเดิมนะ ผลิตจากนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณไขมันสูงถึง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้สโคนรสชาติอร่อยเข้มข้นหอมมัน มีกลิ่นนมชัดเจน จากนั้นนำมารีดให้สูงประมาณ สอง เซนนะ แล้วก็นำไปพักในตู้เย็นจนเซ็ตตัวดี จากนั้นใช้พิมพ์กดแป้งลงไปตรงๆ แล้วค่อยๆดันออกจากพิมพ์ก็จะได้แบบนี้ แป้งที่เหลือก็นำมารวบให้เข้ากัน แล้วก็นำมารีด จากนั้นกดใหม่จนหมด แล้วก็ทาไข่แดงที่ผสมกับนมก่อนเข้าอบ เสร็จแล้วสโคนแฮมชีส